กราบสวัสดีแมวบางโปนผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ผมมีประสบการณ์จากการเอาน้ำต้มหมูน้ำต้มไก่ แบบนี้เนี่ยนะครับ ในครัวปกติที่เขาต้มเสร็จแล้วเขาก็เอาเททิ้งนะ ผมเสียดายก็เลยเอามาราดลงแปลงผัก แบบนี้นะฮะ ปรากฏว่า มันทำให้ต้นผักงามนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตดีมาก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดที่เราราดเนี่ยนะครับ มันจะมีกลุ่มเชื้อราสีขาวเกิดขึ้นเป็นแพเลยนะครับ นั่นแสดงว่าน้ำต้มเนื้อพวกนี้นะครับ จุลินทรีย์มันชอบ จุลินทรีย์ในดินที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติเนี่ย เมื่อได้น้ำต้มตัวนี้เนี่ย มันชอบ มันจึงขยายพันธุ์ได้ดี มันต่างกันกับตรงที่ว่าผมเคยเอาน้ำล้างคาวปลา น้ำเลือด ไก่เลือดหมูพวกนี้ไปราดลงพื้น ผักก็งามครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นกลุ่มเชื้อราสีขาวพวกนี้เกิดขึ้นบนพื้นดินเลย แสดงว่าจุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ดีใน วัตถุดิบ ที่ต้มที่ผ่านความร้อน มากกว่าวัตถุดิบที่เป็นแบบดิบๆเลือดเลือดขาวๆ และนั่นเองมันทำให้ผมได้คิดว่าเฮ้ยเราทำปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาแค่วัตถุดิบมาหมักกับจุลินทรีย์ แล้วหมักไว้ 3 เดือนถึง 1 ปี แล้วค่อยได้น้ำที่เป็นปุ๋ย มาใส่ต้นไม้ มันไม่ใช่มีแค่นั้น การที่เราเอาวัตถุดิบไปต้ม เอาเนื้อไปต้ม เอาผักไปต้ม เราก็สามารถได้น้ำปุ๋ยอินทรีย์ได้เหมือนกัน และ ไม่ต้องใช้เวลาหมัก ไม่ต้องใช้เวลาต้มนานถึง 3 เดือน เราต้มไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราก็สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้กับพืชได้ เราทำปุ๋ยอินทรีย์แบบเดิมเนี่ย เราใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลาย ใช้เวลาอย่างน้อย 3 เดือน ถึง 1 ปี เราถึงจะเอาไปใช้งานได้ ซึ่ง ผมไม่ประทับใจเรื่องนี้เลย มาเปรียบเทียบกับน้ำต้มเนี่ยนะครับ เราใช้เวลาต้มไม่ถึงชั่วโมง เราก็เอาไปราดต้นไม้ได้เลย ในอัตราส่วนที่เรามาคิดค้นมาหาวิธีการใช้เอง ซึ่งมันได้ผลทำให้ต้นไม้งาม ผมจึงอยากจะผนวก 2 ตัวนี้เข้าด้วยกัน เราหมักจุลินทรีย์ เราหมักปุ๋ยยังไง ให้ จุลินทรีย์ยังทำงานอยู่ และให้เกิดความร้อนขึ้น ในขณะที่เราหมัก มันจะช่วย ย่นระยะเวลาในการหมัก ได้ ผมคิดเช่นนั้นนะ ผมจึงได้มาทดลองวิธีการหมักตามสมมุติฐานนะครับ ผมก็เลยเอาโอ่งมังกรนะครับมา แล้วก็เอาปลาใส่เข้าไป เอามูลสัตว์ใส่เข้าไป เอาจุลินทรีย์ใส่เข้าไป แล้วก็ ทำยังไง การหมักแบบเก่าที่ไม่เกิดความร้อน จะให้เกิดความร้อนได้ไง ผมก็เลยเอาพวกเศษหญ้าสดพวกนี้นะครับ ตัดมาแล้วก็อัดยัดเข้าไปรอบข้าง เวลาที่หญ้าพวกนี้มันย่อยสลายมันจะเกิดความร้อน ความร้อนก็จะระอุอยู่รอบนี้นะครับ นี่คือวิธีคิดของผม แล้วผมก็ เอาผ้าใบ ปิดไว้แบบนี้ อีกทีครับ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ ในนี้เนี่ยคือความร้อนเกิดขึ้นมหาศาลเลยนะครับ เคยเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดนี่สูงประมาณถึง 50 องศาเลยนะครับ แล้วก็ ปลาที่เราใส่เข้าไปในนี้นี่ มันย่อยมันเปื่อยไวมากเลยนะครับ จุลินทรีย์ย่อยแล้วก็ความร้อนช่วยไปอีกแรงหนึ่ง โอ้ผมเห็นแล้วก็โอเคเลย ยอดเยี่ยมเลยตามสมมุติฐานเลย นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ตั้งในร่มนะครับ ตากแดดกลางแจ้งเลยนะครับ แต่มันยังมีจุดบอดนะครับ เพราะว่าในโอ่งนี้นะครับ เวลาที่เอาปลา มีเลือดปลา มีน้ำที่อยู่ในปลาติดมาด้วยเนี่ย มันจะเกิดน้ำขึ้นในโอ่งประมาณครึ่งหนึ่งเลย ไม่ใช่น้ำที่เติมนะครับ เป็นน้ำจากปลา น้ำจากวัตถุดิบ น้ำตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวระบายความร้อน ทำให้ความร้อนไม่นิ่ง ความร้อน เกิดระยะหนึ่งแล้วก็ ความร้อนจะหายไป นั่นคือสิ่งที่ เป็นปัญหาที่เจอ ผมอยากจะให้เกิดความร้อนตลอดระยะเวลาที่หมัก เหมือนเราตุ๋น เหมือนเราอุ่นอาหารไว้ตลอดเวลา ผมคิดว่านั่นแหละที่จะทำให้ปุ๋ยของเรา ย่อยได้ไวขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงาน เป็นความร้อนที่ไม่มากจนเกินไป นะครับ ผมจึงต้องหาวิธีใหม่เพื่อแก้ปัญหา น้ำที่เกิดขึ้นในโอ่งนี้นะครับ ให้มีความร้อนยาวนาน และ ตลอดระยะเวลาในการหมัก จึงได้มาลงตัวที่ถังหมักมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ ข้างในไม่ใช้โอ่งแล้ว อย่างที่ผมเคยให้ลงให้ดูนะครับ ข้างในเป็นการเอากระเบื้องมาตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบใส่เข้าไป เอามูลสัตว์ใส่เข้าไป มีจุลินทรีย์ในนี้พร้อม และที่สำคัญดูนี่ เห็นไหมครับ ผมเอาผ้ายางพลาสติกเนี่ยครับ คลุมถังนี้ไว้เลย การหมักแบบนี้เนี่ยนะครับ ความร้อนจะระอุอยู่ในถังนี้อยู่ตลอดเวลา ตลอดระยะเวลาที่หมัก เราจะหมักไว้ 5 วัน 10 วัน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ จะเกิดความร้อนอยู่ตลอดเวลา และผมเติมวัตถุดิบเข้าไปอยู่ตลอดนะครับ มีวัตถุดิบเท่าไหร่ก็มาเติมมาเติม นี่เองที่เป็นวิธีการสุดที่ผมได้ทำออกมานะฮะ การย่อยสลายจะไวมากนะครับ ปลาหนึ่งตัวที่ใส่เข้าไปนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วถ้าเราใส่ถังหมักแบบนี้ ใช้เวลาเป็นเดือนก็ยังไม่สลายดีเท่าไหร่ แต่เมื่อเอามาใส่ในถังตัวนี้เนี่ยนะครับ ความร้อนบวกจุลินทรีย์นะครับ ปลาจะสลายภายใน 3-5 วัน เป็นผุยผงเลยนะครับ และความร้อนที่เกิดขึ้นในนี้ประมาณ 40 องศาขึ้นถึง 50 องศาถึง 50 กว่าองศาด้วย จะกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะครับ และความร้อนระดับนี้จะคัดสายพันธุ์จุลินทรีย์ในนี้ด้วย จุลินทรีย์ที่แข็งแรงทนความร้อนดีเท่านั้น ที่จะเจริญเติบโตในทางนี้ได้ และนี่แหละครับคือวิธีการหมักของผมที่จะไม่อาศัยแค่จุลินทรีย์ในการย่อยเท่านั้น ความร้อนที่เกิดขึ้นจะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจวิธีการนี้นะครับ หมักโดยการให้จุลินทรีย์ย่อย และโดยอาศัยความร้อนจากธรรมชาติ ช่วยในการย่อยสลาย มันจะย่นระยะเวลาในการหมักปุ๋ยของเราได้อีกหลายเท่าตัวเลย ระยะเวลาในการหมักยกตัวอย่างถ้าเราหมักไป 1 เดือน กับเราบ่มแบบนี้ไว้ 1 เดือน ต่างกันลิบลับ อย่าเชื่อนะครับ อย่าทำตามนะครับ บาทกราบสวัสดีแมววังโปน